วิ่งมาแล้วจื้อ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเปรตเลยวะ
เฮ้ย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 สวยสวยสวยจุกดีจุกดีจุกต้นจุกโต๊ะ
อุ้ยเดียวเจนเดียวเจนเดียวเจน
ใช่เหรอ
กลับมาดิ
ใช่เหรอ
เออเดียวเจนเดียวเจนมันเปลี่ยนร่างอะ เนี่ยเปลี่ยนร่างละ
เออว่ะ
เออว่ะ
มึงอย่าเพิ่งรีบกลับกูตาย
<laughs> หรือเปล่าวะ
โอ้ยด่านนี้แม่งจูโคตรควายเลยกูว่าอาต้มแม่งว่าอาต้มแล้วใช่หรือเปล่าว่า
อ้าว
ไออาร์ตเปลี่ยนร่างมันช่วยดิโอเจนเหรอ
อย่างงี้กูว่าไอ้มันค้างอ่ะ
เออนั่นน่ะดิมันคือตัวไหนนะ
เอล่ามันคือเบนเทนไม่ใช่หรอเบนเทนเปล่า
โอบาเกะเหรอ
เบนเทนใช่เบนเทน
ไม่
เบนเทนนะเดสิบตัวป่ะ
ไอ
<laughs> ไม่ได้พ่อมึงไง
ไอดิโอเจน
เอ้ยอ๋อมันคือ
อุ้ย
โอบาเกะมันคือโอบาเกะ
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
ไว้อมควยเลย
ตายแก
อะไรละ
แม่โอ้แม่ทีเฮียใช่ป่ะอาร์ต
ใช่ไม่มีพลาดเว้ย
เอ้ยใช่
ผม
เฮ้ย
จริงใช่จริงแอลมันคมมากไหนว่าไอ้อะไรที่มันเป็น
ผม
Easter egg อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ Easter egg อะไรอีเตอร์อะไรเนี่ย
เออนั่นน่ะดิกูก็
เออ
มันอยู่ตรงไหนวะอะไร
งงเหมือนกัน
เกือบ
ไข่อีเตอร์
ไอพีแปดดิไอพีแปดดิไอพีแปดดิ
ตายเฮีย
ไม่อะไรวะ
กูไปให้มามันบอกว่าให้เราจุดไฟแล้วก็ปิ้งไก่แดก
ยาวอ่อนไปยาว
หาอะไรมาดูก่อนดิหาอะไรวะ
หาแบบเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นรังอย่างเงี้ย
หาเหี้ยมันเหมือนรังนกอะ
เห็นแล้วไอ้ที่นกเป็นอะ
เราต้องถ่ายรูปไว้ด้วยนะต้องถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
เนี่ยมึงดูในแมปเนี่ย
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะ กูกลัว
ได้
แล้วเราก็กลับเลยดิถ้างั้นอะ
ก็ได้ก็กลับเลยก็ได้
อ๋อคือมันไม่ต้องมันไม่จำเป็นต้องตอบ
แล้วถ้าเกิดผีผิดอะ
ไม่เป็นไรผีผิดไม่เป็นไร
ถูกใช่ไหม
โอเคงั้นไปดิ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ไหนเออนี่ไง
ไหน
ใช่ปะ
เออเนี่ยใช่ป่าวะ
หรือว่าไม่ใช่
เก็บไปดิ
ใช่ป่าวะ
อ๋อรับทราบแล้ววอหนึ่งเรียกวอ
มีในห้องนี้มีปะ
อ๋อถ่ายมาแล้วกูถ่ายมาแล้วอันนี้ถ่ายมาแล้วอันนี้ถ่ายมาแล้ว
สอง
รับทราบแล้วอัลโฟเอออัลโฟอะไรวะนี่คือคำ สั่ง
Are you close?
เฮ้ยมันอยู่ไหนไม่ได้ขอ
Are you close?
มันเดินจริงมันเดินจริง
วางนี่ก่อน อุ้ยอุ้ย
Are you close?
อุ้ยไอ้ใครบังวะ
ปิดไฟที่ปิดประตูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ยี่นี่ก็ไล่ไปเซเลบเลยเฮีย Are you close?
เอ้ยกูถามไปดิเราหาที่แอบไปยังอะ
ยัง
กีดาบัตไซ
บอกแล้วกูตาย
มันจะหันแล้วเต้
เฮ้ยใครวะสัตว์ตกใจหมดเลย
ดีเต้
ไอ้แบ็คกดตี
มันหันแล้วกูตายเจ็ดแม่
เฮ้ย
ใช่เหรอ
อ้าว
เฮ้ยมาหัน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 ปิดไฟไม่ได้
เออ Are you close? Are you close? กีดาบัตไซ
กินไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นตอบเหี้ยอะไรเลย
พอ
EMF ก็ไม่ขึ้นนะเว้ยเหี้ย
มันคือเฉด
Are you close?
มันคือไอ้เหี้ยที่มันแบบไม่ไอ้ผีที่มันไม่ทำอะไรเลยป่ะวะที่มันแบบเฮ้ยไอ้ฮันจริงไอ้ฮันไปดิรอเหี้ยอะไร
Are you close? โอ้ย โอ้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 
เฮ้ยไปพี่ไฟไปพี่ไฟ
ปิดแล้วกูโยนทิ้งไปแล้ว
โอเคไป โอ้ยกูตายโอเคมึงฆ่ากูเลยทางนั้นนะ
โอ้ยอาร์ตกูรู้แล้วต้องทำยังไงสิ่งที่มึงต้องใช้คือ UV กล้องแล้วก็ EMF เว้ย
เอามาเลยเพื่อน
แล้วมึงต้องใช้ UV อ่ะเดินตามรอยเท้าของไอ
อีสเตอร์เหรอ
เนี่ย ไอกระต่ายอ่ะคือไอมันจะมีกระต่ายไว้แล้วมึงต้องใช้ UV ส่องเท้าเว้ย
เฮ้ยนี่เออรอยเท้าจริงว่ะ
เฮ้ยเออจริงจริงจริงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ใช่มึงต้องใช้ดอทในการหากระต่ายเว้ย
รอยเท้ารอย เฮ้ยมัน
แล้วใครมันถ่ายแล้วใครมันเอ้าพวกมึง
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ยัง
ไปไหนกันนะเข้ามาทำไมกันอีกอะ
หลอกไม่กูจะหากระต่ายไป
กระต่ายน้ำอ่ะนะ
เฮ้ยอันนี้หันอันนี้หันอันนี้ของจริง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเกิดตรงนี้เลยยิดแม่
<laughs> เรียบร้อย ไข่มันตายต่อหน้าเลย
มันหลอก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 
หลอกพ่อมันหัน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 
มันหลอกจริงปะเนี่ยมันหลอกจริงปะเนี่ย
มันหันมันหันจริงมันหันจริงมันหันจริงอ่ะมันหันจริง
จริงๆ ไอ้เหี้ยใบมันตายไปแล้วนะ
หลอกพ่อหลอกแม่มาไง
ตืดตืดตืด
กูดูกูเนี่ยดู
ตืดตืด
เจอเด็บ
ตืด
เจ็บเจอเด็บเจ็บเจอเด็บเนี่ยกระต่ายอย่าพีหากระต่ายเอ้ยมันทันเหรอวะ
นี่กูเจอแล้ว
ยัง
ไหนกระต่ายอยู่ไหนอะ
ปิดไฟที่ไบไอ้โง่
กูไม่ได้เปิดไฟ
ไอ้ใบมันตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
ตายไปเลยควาย
อ้าว ไปอาร์ต
เฮ้ย
เฮ้ยมันทัน
หัน
อาร์ต
ไอ้พีท
อาร์ต
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไปนี่ไงอาร์ตอาร์ตอาร์ตปิดไฟดิ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
กูโคตรเซียนอะ
นี่อาร์ตไฟติดแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยไฟติดหนึ่งแล้วเฮ้ยไฟติดหนึ่งแล้วจริง
เฮ้ยติดจริงติดจริงติดจริงไปดิไปตอนนี้ไปตอนนี้
อ้าวไม่ใช่เหี้ย ที่กระต่ายนี่เล่นลิ้นใส่เฮ้ยมันหัน
เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงจริง
ไอ้ตัวนี้แอบได้ตัวนี้แอบได้ตัวคุณออกซ้ายนิดนึงแอบได้
กูไม่รู้กูทำภารกิจกูเสียสำเร็จ เรียบร้อยภารกิจกูสำเร็จแล้ว
ทันแม่มึงไงสัตว์
อยู่ด้วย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 
หันเร็วจังไว้สัตว์ เฮ้ยแต่ไฟเปิดได้นะ
ใครเปิดไฟอ่ะ
แต่ไฟเปิดได้นะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครโกหกไว้
แต่ไฟเปิดไฟนะ
พี่อาร์นี่แหละยันแม่
แอบกันสนานเนี่ย จะได้ไป
เออกลับดีกว่า
ไม่ต้องเสียเวลามากเลย
ไปหาผีดิ
เราจะได้ไปอีเวนต์
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
โคตรพ่อโคตรแม่ครับแม่งหันจริงกันเนี้ย
เฮ้ย
พี่ปิดไฟฉายดิมึงจะเปิดหาแม่มึงไงไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียกูตายว่าตัวอะไรวะ
เกียร์บาบาไซ
ไม่หลอกด้วย
ว่ามันคือเดมอนเว้ย
อายโกส
มันไม่หลอกด้วย
อาร์ตเพื่อนจะทำงานดิ อาร์ต
มันไม่มีรอยเท้าก็ต่อไอ้เนี่ยเจอแล้ว
นี่ไงรอยเท้า
มันไปสามทางมันไปสามทางมันมาทางนี้ด้วย ปิดไฟดิปิดไฟดิเต้
มันวิ่งไปไหนแล้วอะ
ชิไม่มีมันไม่ได้อยู่นี่มันไม่ได้อยู่นี่โอ้ my god มันลงไปข้างล่างแล้วไอ้สัตว์ไอ้กระต่ายนี่แม่งเล่นลิ้น
เฮ้ยมันหันวะเนี่ย
โอ้ my god ตายไปแล้วเพื่อน ฝากสารต่อด้วยนะอาไปสารต่อ
ให้กูถือให้มา
สารต่อเจตจำนงแห่งกระต่ายเรา
มันอยู่ชั้นล่างนี่แหละเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาอยู่ข้างล่างไอ้เต้เต้เดินขึ้น
ไอ้เต้เต้เต้เข้าห้องนี้เต้เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้เข้าห้องกู
กูโยนทุกอย่าง โอ้เหนื่อย
เดินแล้วเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลยเดินตรงชิดมุมชิดมุมปุ๊บชิดมุมปุ๊บมึงเห็นกูป่ะมึงเห็นไฟฉายกูป่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เฮ้ยอะไรละเฮ้ยอะไรละเฮ้ยอะไรละ
โอ้เดินหลังหักมาเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยใครเปิดไฟ
ไอ้เหี้ยใบ
เชี่ยไว้ปิดไมค์ไหมวอด่ามันดิ
จะปิดไมค์หาโคตรพ่อโคตรแม่
โอ้โห เฮ้ยอ๋อเราหยิบตรงนี้ได้เต้
เฮ้ยเออว่ะ
ไอ้พี่ปอบครับตอนนี้มันฮันอยู่นะครับคุณลองปีกกันไว้ด้วย
เราถ่ายรูป
เฮ้ย
มันอยู่อุ้ยโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
เหยียดแม่
สแกนมันต้องสแกนรอยเท้าก่อนอ่ะมันถึงจะเดินต่อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออแหละ
เฮ้ยมันเพิ่งมาเลยเพิ่งมาเลยเต้กูได้ยิน
เอ๊ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
เสียงตีน กูว่าตรงนี้แหละกู
ไม่มีตัวนี้ไม่มีกระต่ายเนี่ยมีไข่ตัวนี้อันหนึ่ง มองไม่เห็นมอง
ไม่หันหัว
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่เห็น เออ
นี่นี่พี่อาร์ตตรงนี้อาร์ตตรงนี้
เฮ้ยไอ้เต้
เฮ้ยมันหัน
โคตรพ่อโคตรแม่แม่งเหยเหี้ยโอเคกูตายละ
เฮ้ยเต้รอดเลยเต้รอดแต่ใครอยู่ในห้องนั้นน่ะลาก่อน
เหมือนจะเป็นกูเอ
<laughs>
มันเปิดประตูเข้ามาห้องกูหาแม่มึงไงสัตว์
ไอ้
เฮ้ยมันหัน
หัน
โอ้เย็ดแม่แล้วกู โอเค
พวกมึงตายแล้วพวกมึงตายแล้วพวกมึงตายแล้ว
โอ้ยเต้มึงตายคู่เลยพวกมึงตายแล้วจริง อ๋อชิต
ไอ้เต้วิ่งวิ่งเต้
โอ้โห
เต้
เหยียดแม่
ปิดไฟฉายดิ
เฮ้ยอยู่จริง
เรียบร้อย
ไปกลับเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
เรียบร้อยไม่ใช่คาเฟ่ละ เฮ้ยมันหัน
อุ้ย
โอ้โห กูจะถึงประตูอยู่แล้วไอ้สัสเจ๊อาร์ตใครถึงประตูคนนั้นก็รอดหรอ อย่าปิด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 
ไอ้โห
กดอะไรวางกล้องตรงไม้เท้าไม่ไม้
เอฟ
กูตัวเอฟอ่ะไอ
เฮ้ย
ใช่ปะใช่เอฟวะ
เฮ้ยมึงถือเหี้ยอะไรกันเนี่ยถือแท้
เฮ้ยมันหันเดี๋ยวกู
ไปอาร์ตเข้าเต็นท์อาร์ตเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์
เฮ้ยกูตายอาร์ต
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไข่ไม่ได้เอฟเอฟเดินลงไปเอฟเอฟเดินไปเอฟ
เฮ้ยผี ติดเหี้ยวะ
เอฟไอเอฟไอ้นี่ประตู มึงจะปิดประตูเลยเชี่ย ไอ้
พี่มันยังไล่ไม่หยุดเลย
มึงจะฆ่า กูไอ้เอฟไอ้สัส เฮ้ยมันคือดิโอเจนป่าวะเนี่ยมันเดินตามกูไม่ทันสักทีเลยอะ
เย็ดแม่กระต่ายเหี้ยนี่แม่งไปไหนของแม่งวะ
เชี่ยมันหันว่ะ
มันจะตามไปเรื่อย
เฮ้ย พี่ต้องไงดีพี่
เอ๊ะมันหันว่ะน้อง
ได้ผมได้ยินแล้ว
ๆ
เดียวเจนคือไม่ว่ายังไงมึงก็หนีไม่พ้นเว้ยคือไม่ใช่หนีมึงแอบไม่พ้นยังไงก็แอบไม่พ้นคือห้ามแอบมึงต้องวิ่งอย่างเดียวอะ
เฮ้ย
วิ่งหนีอย่างเดียวอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเจนพ่อมึงวิ่งโคตรเร็วเลยเฮีย
เฮ้ยพ่อมึงวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้พีท
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจนเฮียเลย
ไอ้พีทมันวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้เฮีย
เดี๋ยวเจนพ่อมึงวิ่งโคตรเร็วเลยนะ
ทำไมมันวิ่งตามกูไม่ทันวะเอฟมึงเห็นใช่ปะ
เอาเดี๋ยว
พี่ต้องไงดีพี่
เนี่ยดูมันเดินเนี่ยมันเดินปกติเลยด้วย
เดี๋ยว ถ้าเกิดเดินปกติเราวิ่งหนีมาทันนิดนึงไหม
เราต้องทำภารกิจเราให้สิ้นสุด
เออแต่เมื่อกี้คือแบบ
แต่นี่คือมันวิ่งไวอยู่นะเว้ย
เอฟ
แต่เมื่อกี้คือมันใส่กู
ครับ
<laughs> ไม่ใส่คาบันไดเลยเฮ้ย
อยู่ข้างหน้าพี่
พอมันเดินวนมาทางนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะเดินมาตรงนี้ต่อ
เพราะตอนเนี้ยกู
เฮ้ยเจอแล้วเตะ
วนในกองไฟอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วไปออกเลยไปทุกคน
เรียบร้อย
มันทำไฟตรงกูแตกกูปิดไฟตอนละเฮ้ย
อุ้ยของจริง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  เฮ้ยตัวเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วจังอะ
มันผีเด็กพี่ผีเด็ก
ไอ้พีทกูเหนื่อย เออเชี่ยมันเป็นผีเด็กจริงมันเป็นแบบสวมกวางอะสวมหัวกวางอะ
ใช่เหรอ
เชี่ยมันวิ่งเร็วจังวะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
ไปยังไง
วิ่งเร็วสัตว์เลย เหยียบเกลือเลยนะไม่ใช่เวทนะ โอ้หันนานจังวะอ๋อมันกูตายด้วย
เฮ้ย
เออไปแล้วพี่แอฟไปหามึงแล้วอาร์ต
มึงอยู่ไหนอะไอพีทมึงตายเหรอ
ยัดเร็วพี่
คือตายแล้วแมน
ยัด
สวยอาร์ต
ยัดปีนข้ามรั้วได้ไหมพี่
โอ้กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไอพี่ผีกวางผีกวาง
มา
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you.